สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาลกหอมเลยจ้ะ เสียไปไปส่งให้พี่น้องเฮาทางไกล มันบ่หลายก็ได้ส่งให้เทื่อละสองคนลกขึ้นมาละ มันแกน น้ำบ่ไหลบ่ได้หดหาน้ำก่อน
มีดินไปหน่อย ตัดเลย
ตัดออกเอาไว้หน่อยๆล่ะ เอามานี่สิตัด ลกให้เอามานี่สิตัด นี่พี่น้อง
มันอยู่เลิกแท้
มัน ถมดินขึ้นเรื่อย
ขามา
ต้นเดียวก็มี
ถ้าปลูกมันก็ขยายตัว
เอาหยังพี่นาง เติมเงินไปเติมเงินปิดใหม่เด้อ เดี๋ยวสิลกเองดอก บ่ ถ่ายคลิป <laughs> ใช้เวลาสามเดือนสี่เดือนพี่น้องเอ้ยจังได้มันจังใหญ่จังงามให้ กอก็บ่แตกดีคักดอกมัน บ่มีฝุ่นใส่หลายจ้ะ ข้อดีของหอมเลยมันก็เฮาได้กินเบิดปีพี่น้อง แต่ว่าถ้ามันเต็มที่แล้วเฮาก็ต้องขยายออกจ้ะ ต้นมันสิเหี่ยวๆ ถ้าหอมแบ่งก็ดีอยู่ มันกินแซ่บกว่ากัน หอมเลยมันสิใบแข็งกว่านะพี่น้อง เพราะมันใบมันใหญ่ใบหนา หอมเลยได้กินดอกมันนำจักบ่ได้นับเบิ่ง
มีส่ำนี้ นี่ล่ะใหญ่
มันเป็นหัวใหญ่เนาะ
เออ มันบ่มีแตก
มันบ่แตกกอออกคักนะ เออ นี่เงาต่อกันนะ มันสิมีหลายต้น เออ นั่นล่ะ
ก็สี่ต้นอยู่เดะล่ะ
เออ ถ้าได้เงาละสี่ไข่อยู่ ไปปลูก ก็ไปขยายเอา ปลูกต้นเดียวต้นเดียว คราวเดียวมันก็แตกออก เป็นสี่ได้กินทั้งดอกทั้งใบจ้ะ ใบมันกะลิกินเอาเด้อพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เงานี่ได้หาต้น ไปส่งให้สองเจ้าจ้ะมื้อนี้พี่น้อง วิธีปลูกก็ขุดแปลงธรรมดานี่ล่ะจ้ะ ปลูกเงาละต้นละต้นห่างๆไว้ คราวเดียวมันก็จอดกันดอกจ้ะพี่น้อง รดน้ำให้ซุมื้อ ใส่ฝุ่นให้นำแหน่ ผู้มีปุ๋ยคอก มีขี้งัวก็โพะใส่หลายๆจ้ะ คราวเดียวมันก็ใหญ่ นี่มันบ่มีขี้ฝุ่นใส่ขี้ไก่ให้สองเทื่อหนึ่งจ้ะนี่พี่น้อง มันก็เลยนั่นแตกกอ ขี้ไก่มันก็สอบละซาวห้าบาทเนาะพี่น้อง มันก็อยู่ไกลอยู่ หม้อง หม้องไปซื้อ ถ้ามีขี้งัวหลายๆคือไอ้จอยก็ไคอยู่ เพิ่นก็ให้มาอยู่กับ ปลูกโอ้ก็ใส่หลายอย่างเอาไปให้ปลาอยู่สากินนำแหน่ สำหรับขี้งัว กับพี่พี่น้องทางพนมไพรที่ส่งไปให้เพิ่นก่อนหน้านี้เพิ่นถ่ายรูปมาให้เบิ่งอยู่จ้ะ งาม แรงเพราะว่าเพิ่นมีฝุ่นใส่หลายบ่จัก ขวดโค้กลิตรพี่น้อง สูงกว่าขวดโค้กลิตรแหละของเพิ่น อันนี้ของเราก็ ปลูกธรรมชาติใส่ฝุ่นให้สองรอบนึงจ้ะ แต่ก็เงาละสามละสี่ ก็บ่ ถ้าอยากให้แตกกอไวๆก็ มันลิใบมันออก ใบไต่มัน นี่จ้ะจั่งซี้ มันก็สิแตกออกหลาย แต่ว่าก็ เฮ็ดหลายอย่างนะพี่น้องมันก็บ่ค่อย มีเวลามารีดดอกนอกจากผู้อื่นเพิ่นสิมาขอไปใส่ต้มใส่แกงให้เพิ่นริเอา ใบมัน เวลาริกินก็ริจั่งซี้ล่ะพี่น้องง่ายดีริใบ ภาษาอังกฤษสิโอ้ภาษาไทยสิว่าจั่งใดหนอริใบแหม มีคนคอมเมนต์มาอยู่คำว่าริแปลว่าหยังน้อเพิ่นว่า ก็ทำสาวให้มันนี่ล่ะลอกเนาะ ริก็ลอกออกแม่นบ่ อันนี้มันมีกลิ่นหลายอยู่ก็ถิ้มเลยพี่น้อง คั้นส้มก็แซ่บอยู่แต่ว่าก็ กินบ่ทันกินบ่เบิด มันหลาย ตัวนี้สิเอาเป็นต้นพันธุ์ปลูกในแปลงเจ้าของต่อไปให้มันเต็มแปลงพี่น้อง ปลูกซ้ำเก่าได้อยู่สองรอบอยู่ รอบที่สามมาก็บ่งามแล้วล่ะจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า